วันนี้มานำเสนอเรื่องภาษาไทเลย
สาวเลยแล้วบ่เคยขี้คร้าน อยู่แบบว่างานแล้วบ่เคยบ่เคย สองมือเคยอุ้มมัดกาแล้วให้แล้วนามาอุ้มแพงต่อเลย อุ้มแพงไข่
เสนอ ว่าที่ร้อยตรีหญิงจุฬาลักษณ์ กลมทอง รายวิชาภาษาไทย
วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อศึกษาภาษาถิ่นของภาษาไทยเลยและวัฒนธรรมเพื่อเผยแพร่ประเพณีเพื่ออนุรักษ์ครับ
ที่มาและความสำคัญเพื่อศึกษาประเพณี วัฒนธรรม อาหารและเครื่องดื่ม และภาษาถิ่นของภาษาไทเลย เรียนรู้การพูด การสื่อสาร สำเนียงการพูด และคำในภาษาไทเลย ความเป็นอยู่เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาศึกษา นำไปแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรม
ภาษาไทเลย มีสำเนียงภาษาแตกต่างจากภาษาพูดของคนในจังหวัดภาคอีสานอื่น ๆ เพราะกลุ่มคนที่อาศัยปัจจุบันนี้มีประวัติการอพยพเคลื่อนย้ายจากเมืองหลวงพระบางแห่งอาณาจักรล้านช้าง ต่อมาต้นศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ชาวหลวงพระบางและชาวเมืองบริเวณใกล้เคียงที่อพยพมาเมืองเลย ได้นำวัฒนธรรมด้านภาษาอีสานถิ่นอื่นโดยภาษาเลยนั้นจัดอยู่ในกลุ่มหลวงพระบาง
ประเพณีงานดอกฝ้ายบานมะขามหวาน เมืองเลย งานประเพณีผีตาโขน อำเภอด่านซ้าย งานนมัสการพระธาตุศรีสองรัก งานดอกไม้เมืองหนาว อำเภอภูเรือ
ความเชื่อ ความเชื่อของคนจังหวัดเลย บางพวกมักจะเชื่อเรื่องภูตผีบรรพบุรุษ และมีความเชื่อพิธีกรรมเกี่ยวกับผีฟ้า นางเทียม ซึ่งมีอยู่แทบทุกหมู่บ้าน ส่วนชาวอำเภอด่านซ้าย มีความเชื่อเรื่องวิญญาณ โดยจะมีพ่อกวนและนางเทียม เป็นสื่อติดต่อกับวิญญาณและเข้าทรง มีการบูชาพระธาตุศรีสองรัก และศาลเจ้าหรือหอเจ้าเป็นประจำทุกๆปี นอกจากนี้ยังรวมไปถึงพิธีกรรมแห่นางแมว การเล่นแม่นางด้วง การเล่นนางกวัก พิธีบายศรีสู่ขวัญ
อาหารนะคะ ลาบเทาเป็นอาหารพื้นบ้านอีสานที่เกิดจากภูมิปัญญาและวัฒนธรรมที่กินมานาน แล้วก็จะมีลาบเป็ด เมี่ยงทูน เป็นต้นค่ะ
ตัวอย่างภาษาไทเลย แอบข้าว แปลว่ากระติบข้าว โก แปลว่าขัน จอง แปลว่าทัพพี บ่วง แปลว่าช้อน มีดยับ แปลว่ากรรไกร กองแขน แปลว่ากำไล ตะเอว แปลว่าเข็มขัด เมี่ยง แปลว่ากระโถน อุ่นสา แปลว่าชิงช้า สีซิ้ว แปลว่าสีเขียว ซิ่วอุ่มหุ่ม แปลว่าสีเขียวเข้ม สีเคียงเคียง แปลว่าสีเหลือง สีเหลืองเอิมเซิม แปลว่าสีเหลืองเข้ม สีดำอื้อ แปลว่าสีดำมาก ปะเจาะแอะแจะ แปลว่าไม่มีมาก มีนิดเดียว เตงเตง แปลว่า มีมาก มีเยอะ จองปอง แปลว่า รูเล็กๆ แต่ไม่ลึกมาก โจงโปง แปลว่า รูที่มีขนาดใหญ่กว้างมาก จางปาง แปลว่า รูที่มีขนาดใหญ่และสามารถมองเห็นได้ทะลุอีกทางหนึ่ง ลี้ แปลว่าแอบหรือซ่อน บักส้มเกี๊ยง แปลว่าส้มโอ บักตอง แปลว่ากระท้อน บักแงว แปลว่าลิ้นจี่ป่า บักแตงจึง แปลว่าแตงไทย บักแข้งหมู แปลว่ามะเขือพวง บักแข้งขม แปลว่ามะเขือ แปลว่ามะแว้ง บักฮุง แปลว่ามะละกอ มากหนอย แปลว่าบวบเหลี่ยม มากโดน แปลว่าฟักเขียว มากโคยเป็ด แปลว่าบวบหลาย ฟัก ผักหอมป้อม แปลว่ายี่หร่า ผักชี แปลว่าผักชีลาว ผักหอมเทศ แปลว่าผักชีฝรั่ง ผักแป้น แปลว่า ใบกุยช่าย ผักเน่า แปลว่าผักชะอม ผักอีเลิศ แปลว่าใบชะพลู ผักนอก แปลว่า ใบบังบก ผักอีตู่ แปลว่าใบแมงลัก ผักไส้ขม แปลว่ามะระขี้นก ผักไส้หวาน แปลว่าผักแมว
ไปต่าว
ไปกับ
มื้ออื่น
พรุ่งนี้
มื้อฮือ
มะรืน
มื้อตึง
มะเรื่อง
อ้าย
พี่ชาย
เอื้อย
พี่สาว
อีหล้า
เด็กผู้หญิง
พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
พ่อตาแม่ยาย
พ่อตู้แม่ตู้
ปู่ย่าตายาย
พ่อโซนแม่โซน
ทวด
ขี้หินแห่
ทางลูกรัง
กินข้าวงายแล้วบ่
ทานข้าวเช้าหรือยัง
ไปทุ่ง
ไปห้องน้ำ
ซาน
ระเบียงบ้าน
หังลิ้น
ชายคา
ปั้นลม
ปิดล้อม
กอ
เกาะเกี่ยว
ฮวก
หัน
กินข้าวสวยแล้วบ่
ทานข้าวเที่ยงหรือยัง
กินข้าวแลงแล้วบ่
ทานข้าวเย็นหรือยัง
ขี้ตะโลก
เป็นหลุมเป็นบ่อไม่เรียบ
ขี้โบ้
โลกเรื้อน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ